เพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาร้านสวนมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับ อยู่ที่นวลจันทร์ห้าสี่ครับ ภรรยาผมบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนฮะต้องหาอะไรเย็นๆดื่มครับ นี่เธอได้พามาร้านประจำของเธอฮะนอกจากเมนูน้ำปั่นมะพร้าวของเขาแล้วเนี่ยร้านเนี้ยมีเมนูต่างๆ มากมายที่ทำมาจากมะพร้าวนะฮะไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาไม่ว่าจะเป็นบัวลอย ทุกอย่างที่ทำมาจากมะพร้าวครับ แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันข้าวแตนไม่ใช่มะพร้าวเอาละครับเนี่ยฮะคุณภรรยาผมสั่งทั้งหมด สี่ เมนูครับวันนี้ฮะเธอก็ชี้ให้ผมดูฮะว่าเธอสั่งน้ำสมูทตี้น้ำมะพร้าวปั่นให้ผมเนี่ยเป็นรุ่น ห้าสิบ บาทหวานน้อยส่วนเธอเนี่ยกินหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มปกติ แต่เธอก็ดูสิฮะ หุ่นยังดีเอ๊ะผมละงงจริง ๆ เลยนะฮะแล้วอย่างที่ผมบอกครับพี่ๆเขาขมักเขม้นร้านเนี่ยฮะที่เด็ดอีกอย่างดิ้นอีกอย่างก็คือตัวนี้ครับ เจ้าบ้าบิ่นครับ กินไปเลยฮะ ดิ้นและโดนแน่นอน น้ำมะพร้าวผมมาแล้วครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆครับ ดื่มไปดิ้นไปคลายร้อนครับ วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ขอให้มีความสุขครับ